หรอขนาดนั้นเลยเหรอเราก็ขึ้นแค่
เสร็จแล้วคือแบบเอาไปเลย
เสร็จแล้วของของของนักร้องหรือเปล่าไม่รู้นะ มันพลุงพลังไปหมดแล้วนะ
เออหรือของนักร้อง
เดี๋ยวเรา
คอนเสิร์ตอะเหรอ
ใช่
ใช่
ไม่แน่ใจ
ไทยทศร้องเพลงอะไร
ไม่รู้
อ๋อ
ร้องเพลงอะไร
แล้วคือถามหาไทยทศ
อืม แต่วันนี้คือไทยทศของเราเลยคือโอ้โหอยากดูมาก
ใครสนใจนะคะงาน ดี เจ เอ็ม ซี สามารถจ้างพวกเราไปได้นะคะทำงานรับงานรอบโลก entertain ดีมากเปิดเพลงมันมากสนุกมากโชว์ดีมากไม่มีอะไรไม่ดีเลย ดีทุกอย่าง ราคาย่อมเยามากนะคะ
ขนาดกินเหล้าก็ยังกินดีเลย
ๆเออ
กินเหล้าดีมาก <laughs> รับงานรอบโลกนะคะไปทุกประเทศไปได้หมดนะคะ เรทราคารับงานก็แล้วแต่ระยะทางนะคะเรายึดกรุงเทพเป็นหลักกรุงเทพปริมณฑลก็จะเรทเดียวกันแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะมีค่าน้ำมันเพิ่มมาแล้วก็มีห้องพักมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาหารเครื่องดื่มปกติ
โอ้ย
หนาว
เออ
ประกาศการแบบพี่เดีย
หนาวจริง
หัวสันแบนมันบ่หัวบ่ทุย
นอนอูไหล
เพิ่นให้นอนง่ายไร
นอนอู นอนเป
เกี้ยวขึ้นเลยจ้ะ เอิญจะทำทรงไหน
ฮะ
ทรงเดียวกันหมดแหละ
เออว่าเออก็ว่าจะมาขึ้นแต่ว่าของจะเอาไว้
ใช่ไหม
ไม่เออเออต้องดึงอันนี้ขึ้นสูงขึ้นมานิดนึงให้มันเท่ากันกับอันนี้
ครึ่งนึง ไหนอันนี้เหรอ
เออเออม้วนเลย
บอกไม่ได้เอ้ยบอก
นครปฐมเท่าไหร่ครับนครปฐมน่าจะอยู่ที่สี่สิบสองป่ะ
อืม
สี่หมื่นสองค่ะได้ทีมงานหกคน ราคาหลังไมค์ได้นะคะ
อู้สูงไป
เออ
สี่สิบสองใบเทา
เออสีส้มไม้เทา
อืม แต่ว่าพวกเราก็คือถ้าจ้างพวกเราเราก็โปรโมทร้านให้ด้วยนะคะ ลงโปรโมทร้านหมดครบทุกคนทั้งหกสาวนะคะแต่ละคนยอดผู้ติดตามสามแสนอัพสี่แสนห้าแสนเป็นเน็ตไอดอลทุกคนนะคะ เป็นคนดังแบบทุกคนนะคะ ยกเว้นนกเน็ก
เอาเส้นนี้ไปเออทับเส้นนั้นนะถูกเลย
ช่วยร้านโปรโมทให้ด้วยทำการตลาดให้ด้วย
อ้อ
จ้างไปแสดงแล้วพวกเราก็ช่วยแบบหลายๆอย่างให้ด้วยนะคะ
เออ มันจะได้ไม่หก อีกเส้นดิผมมันจะขาดเอง
เพราะอะไรล่ะ
อันนี้สองนะ
เออ คือใหญ่กว่า
มันอย่างนั้นแหละก็ไอ้นี่เธอให้ดึงออกมา
โอเค เอาหาง
จะเอาหนังยางมาอีกเส้นนี้มันไม่ขาดหรอ
หยุดเอานี่ไหม
จะแต่งงานแล้วใครจะแต่งงาน
ใครอะ
ใครจะแต่งงานคะ
นี่ลูกนี่ก็
ไม่ยังโสดค่ะแหวนที่นิ้วนางยังไม่มีเนาะ นิ้วนางข้างซ้ายยังไม่มีแหวนจ้ะ
อ่ะตาฉันมั่ง
น่ากลัว
ข้างนี้เนี่ยขาดตั้งนานแล้ว โอ้ย เอาลบกล้องก่อน
วินาเดียติดสัญญา